สด สะอาด อร่อย ใหม่อยู่ตลอด ไม่ใส่ผงชูรส รสชาติกลมกล่อมไม่จืดชืด เป็นน้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็กระดูกปลา รับรองกลมกล่อมแน่นอน เปิดอยู่ในตลาดค่ะ เป็นรถเข็นธรรมดา มี สี่ห้า โต๊ะ คุณแม่ขาย ตอนนั้นเรายังเรียนหนังสืออยู่ เอ้ยก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีอะไรดีแหละ ไม่งั้นแม่เราคงจะส่งลูกๆเรียนจบทั้งสี่คนไม่ได้ เป็นพนักงาน Office ทั่วไป แรกเห็นคุณแม่ทำแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย ที่ขายที่เก่านะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวค่ะ พวกเย็นตาโฟ ต้มยำ น้ำแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเป็นพวกลูกชิ้นปลา แล้วก็เป็นซี่โครงหมูอ่อน เป็นสูตรของคุณแม่ที่บ้านพิษณุโลกนะคะ คุณแม่เป็นคนพิษณุโลกก็จะเป็นสูตรนี้ พอย้ายมาเนี่ยก็คือเพิ่มเติมหลายเมนูเลย มีทั้งข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบนะคะ ต้มเลือดหมู นะคะ แล้วก็ เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวหมู ค่ะ แล้วก็เป็นพวกลวกจิ้ม เนื้อปลา เนื้อปลากระพงเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ คุณแม่เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว แล้วก็ทำอาหารอร่อย แล้วก็ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆ อย่างเนื้อปลาไปคัดเลือกเอาเอง เอาที่สดที่สุดมาให้ลูกค้า ทุกอย่างที่ร้านเนี่ยต้องคุณภาพค่ะ อย่างเกี๊ยวกุ้งก็เหมือนกันค่ะ สดสะอาดแน่นอน แล้วเกี๊ยวเนี่ยเราห่อเอง ทำเองทุกขั้นตอน ปลาก็ซื้อมาคุณแม่ก็จะเป็นคนแล่เอง รับรองสะอาด หมูอะไรก็ซื้อมา แล้วก็มาหมักเอง มาทำเองค่ะ ซื้อสดๆมาเอง ไม่ไม่มีแบบว่าซื้อที่ทำมาแล้วอะไรอย่างงี้ไม่มีค่ะ สด สะอาด อร่อย ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ รสชาติน้ำซุปของเราจะออกกลิ่นพริกไทยเยอะกว่าร้านอื่นๆหน่อย ซดไปก็จะแบบความหอมพริกไทย แล้วก็พวกเครื่องเทศ รากผักชี รสชาติกลมกล่อมไม่ไม่ไม่จืดชืด เพราะว่าเป็นน้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็กระดูกปลา รับรองกลมกล่อมแน่นอน ร้านเราใช้เนื้อปลาอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่าซื้อมาทั้งตัวมาแล่เอง มันก็จะมีส่วนกระดูกปลาที่เราไม่ได้ใช้ทำอะไรก็เอามาใส่ในน้ำซุปเพื่อความหวานกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ กระเทียมก็เจียวเอง คุณแม่เจียวเองค่ะ ก็จะสดสะอาดใหม่อยู่ตลอด ส่วนมากลูกค้าจะชอบเมนูเย็นตาโฟค่ะ ถ้าไม่ใช่เย็นตาโฟก็จะเป็นซี่โครงหมูอ่อน เป็นต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำซี่โครง เกี๊ยวกุ้งหมูแดง ค่ะ เกี๊ยวกุ้งนี่ก็สั่งเยอะค่ะ บางทีก็จะสั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบมาทานคู่กับเกี๊ยวน้ำเนี้ยค่ะ บางคนก็จะชอบทานแบบนี้ บางคนก็จะชอบเป็นบะหมี่หมูทอด ที่อยากแนะนำนะคะก็คือเป็น เนื้อปลานะคะ อยากให้ทุกคนได้ลอง รับรองว่าสดใหม่แน่นอน เป็นก๋วยเตี๋ยวรวมปลา ก็คือจะใส่ลูกชิ้นบวกกับเนื้อปลาในชามเดียวกัน หรือลูกค้าอยากจะทานเนื้อปลาอย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็ใส่ให้ได้ คือที่ร้านเนี่ยลูกค้าชอบแบบไหนลูกค้าสามารถสั่งได้เลยว่าจะเอาแบบไหน แล้วก็จะเป็นพวกเมนูลวกจิ้ม ลวกจิ้มนี่ก็จะมีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ คุณแม่ก็ทำเอง เย็นตาโฟ ซอสของเราคุณแม่ก็ทำเองเป็นสูตรของทางร้านนะคะ ของเราจะมีรสเผ็ดนิดนึงอยู่ในน้ำซอสจะเข้มข้น พอใส่ไปผสมกับน้ำซุปของเราก็จะมีรสชาตินะคะ อร่อยกลมกล่อม ซอสเย็นตาโฟนะคะก็จะ เผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็เค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆรสชาติครบเลย หรือว่าจะสั่งเป็น ต้มยำเย็นตาโฟก็ได้ก็อร่อยค่ะ ทำไมซอสร้านเราถึงไม่แดงแจ๋เหมือนซอสซอสร้านอื่น เพราะว่าของร้านเราเนี่ยจะเป็นสีธรรมชาตินะคะ จากเต้าหู้ยี้นะคะ ไม่ใส่สีไปเพิ่มเติม ทุกอย่างก็คือเป็นธรรมชาติหมดไม่มีประดิษฐ์ดัดแปลงอะไร ก็เลยอาจจะไม่แดงเท่าเท่าร้านอื่น แต่รับรองว่าอร่อยค่ะ เส้นปลาก็จะให้ความเหนียวนุ่มหนึบหนับทำมาจากเนื้อปลามาทำเป็นเส้นสำหรับคนรักสุขภาพที่แบบไม่อยากกินแป้งไม่อยากกินเส้นนะคะ ก็แนะนำเมนูนี้นะคะ เป็นเส้นปลา จะทำเป็นน้ำใสเย็นตาโฟต้มยำหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะ เส้นของที่ร้านนะคะจะมีเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้น เกี๊ยมอีเซี่ยงไฮ้มาม่าค่ะ มีหลายเส้นให้ลูกค้าได้เลือก แต่ว่าเส้นที่ลูกค้าจะชอบสั่งกันเยอะๆ ก็คือจะเป็นบะหมี่นะคะ เพราะของที่ร้านเนี่ยจะเหนียวนะคะ นุ่มบะหมี่ของเราจะมีสามแบบ คือเป็นบะหมี่เส้นกลม บะหมี่เส้นแบน แล้วก็บะหมี่หยก เป็นบะหมี่ไข่พิเศษ ไม่ใช่บะหมี่แป้ง บะหมี่ไข่มันจะเหนียวนุ่ม มันก็จะทานแล้วก็อร่อยกว่า สำหรับที่ร้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แปลกกว่าร้านอื่นก็คือจะมีเผือกทอดนะคะ เผือกทอดก็ซื้อเผือกมาจากตลาดมาขูด แล้วก็ ปรุงรสชาตินิดหน่อยนะคะ แล้วก็ห่อที่ห่อจะเป็นฟองเต้าหู้ค่ะ ห่อด้วยฟองเต้าหู้ ห่อแล้วก็ทอดเลย ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะกรอบสำหรับใครที่เคยมาลองทานเนี่ยจะรู้เลยว่ากรอบไม่มีเหนียวที่มีรสชาติก็คือจะเป็นปรุงตอนที่ขูดเผือกออกมาเสร็จแล้ว แล้วก็ปรุงรสชาติเข้าไปในเผือกออกหวานนิดนึงนะคะ หวานหวานเค็มๆ เวลาทานนะคะ บางคนลูกค้าบางคนเขาก็จะชอบทานเปล่าๆ ก็ซื้อไปทานได้นะคะ กินเล่นๆอย่างเงี้ยได้เลย หรือว่าจะจิ้มกับน้ำจิ้มก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ในก๋วยเตี๋ยวก็ได้หมดค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบทาน ใส่ในก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเมนูลูกชิ้นปลาค่ะ จะมีเผือกทอดอยู่ แต่ถ้าเป็นเมนูอื่นจะไม่มี แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากทานเพิ่มก็สามารถสั่งต่างหาก หรือว่าอยากจะให้เพิ่มมาในชามก็ได้ค่ะ เปิดมาประมาณ สิบห้า ปีแล้วค่ะ แต่ว่าเปิดอยู่ในตลาดค่ะ เป็นรถเข็นธรรมดา มี สี่ห้า โต๊ะ คุณแม่ขาย ตอนนั้นเรายังเรียนหนังสืออยู่ค่ะ พอเราเรียนจบแล้วก็ออกไปทำงานข้างนอกนิดหน่อย แต่รู้สึกว่าเอ้ยก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีอะไรดีแหละ ไม่งั้นแม่เราคงจะแบบส่งลูกๆเรียนจบทั้งสี่คนไม่ได้ ก็อยากจะแบบขยายให้มันดีกว่านี้ ช่วยช่วยค่ะ ไปช่วยลวกช่วยเสิร์ฟคิดเงินเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำทุกอย่างเหมือนที่ทำตอนนี้ ถ้าจริงๆจังๆอ่ะน่าจะตอนย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว ตอนนั้นเหมือนแบบว่าแค่ช่วยที่หน้าร้านธรรมดายังไม่ได้แบบเข้าไปหลังครัว พอย้ายมาร้านนี้ก็ต้องแบบจริงจังและให้คุณแม่สอน แวบแรกคิดขึ้นมาในหัวคือเฮ้ยร้านเรามันก็ขายดีนะ ตอนอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ว่าโต๊ะมันน้อย แล้วทำเลตรงนั้นน่ะพอตอนใกล้ๆเที่ยงอ่ะแดดมันก็ส่องทำให้ลูกค้าร้อน แล้วแบบรีบกินรีบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอย่างที่บอกว่าเอออยากจะแบบรองรับลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ ก็เลยมาหาทำเลแล้วร้านนี้ก็รองรับลูกค้าได้มากขึ้นกว่าร้านเดิมจริง ตรงนี้คืออยู่ตรงข้ามสำนักงานเขตลาดพร้าว แล้วก็มีธนาคาร มีออฟฟิศ มีกลุ่มเป้าหมายเยอะพอสมควร สามารถจะตอบโจทย์เราที่อยากจะขยายฐานลูกค้าได้มากขึ้น รองรับลูกค้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คอนเซปต์ร้านก็อยากจะ คงความเป็น แบบเดิมอยู่ แล้วก็ผสมแบบใหม่บ้างนิดหน่อย ร้านเนี่ยชื่อป้าจันก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ยคือมาจากชื่อคุณแม่ ก็คืออยากให้แบบความเป็นคุณแม่ยังอยู่ ยังไม่อยากให้เปลี่ยนว่าเป็นแบบสมัยใหม่ไปซะหมดค่ะ อยากให้เออคงสูตรตรงนี้เอาไว้ เป็น original แบบนี้ค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะทั่วไปค่ะ อย่างพนักงานออฟฟิศเนี่ยคือมันเป็นเวลาเป๊ะๆเลย เราจะรู้เลยว่า routine ของเราวันหนึ่งเราต้องทำอะไร แล้วเราก็ไม่ต้องมีงานกลับมารับผิดชอบที่บ้าน นะคะ มันก็ค่อนข้างจัดการชีวิตง่ายกว่า แต่พอมารับผิดชอบเองเนี่ย หนึ่งแล้วคือไม่เป็นเวลา เวลาหรือว่าบางทีมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยเราจะต้องแบบ รีบจัดการให้ได้นะคะ เราต้อง control ให้ได้ มันก็จะไม่ใช่ routine เหมือนที่เราทำเป็นพนักงาน Office แล้ว แล้วก็ความยากง่ายเนี่ย จัดการร้านตัวเองเนี่ยยากกว่า เพราะว่าบางทีวันหนึ่งเจอปัญหาบางทีก็หลายอย่าง ลูกค้าบ้าง ลูกน้องบ้าง หรือบางทีเนี่ยวัตถุดิบหมดไม่พอหรือหาซื้อวัตถุดิบไม่ได้อะเราต้องทำยังไงต้องไปที่ไหน ต้องจัดการยังไง คือทุกอย่างมันเหมือนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย คือตอนแรกเห็นคุณแม่ทำแล้วรู้สึกว่าเออมันน่าจะง่ายเนาะแต่จริงๆแล้วมันเบื้องหลังจริงๆอ่ะมันซับซ้อนมันไม่ง่าย นอกจากสูตรที่เรามีก็จะพัฒนาจากความชอบของลูกค้าค่ะว่าลูกค้าชอบแบบไหน คือบางทีลูกค้าเขาก็แบบเอ็นดูเราเนาะอยากจะให้เรา เปิดขายได้นานๆ เวลามีอะไรที่แบบดีๆ ลูกค้าก็จะแนะนำให้เราฟังว่าอย่างงู้นสิอย่างนี้สิอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พัฒนาตามคำบอกของลูกค้ามาเรื่อยๆ ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนก็ปรับไปในรูปแบบนั้นค่ะจนลูกค้าชอบ วันเวลาเปิดปิดนะคะก็คือเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ เดือนนึงเนี่ยอาจจะหยุดสักวันหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจว่าจะหยุดวันไหนลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ร้านนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า แปด สอง ค่ะ ได้ตลอดเวลาทำการก็คือแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลย เดือนคือแค่วันเดียว ที่ตั้งร้านนะคะอยู่ถนนนาคนิวาสซอยนาคนิวาสสิบเจ็ด ร้านตั้งอยู่ปากซอยนะคะเยื้องๆตรงข้ามกับสำนักงานเขตลาดพร้าว อยากจะเรียนเชิญทุกๆคนมาลองลิ้มชิมรสดูนะคะ มีเนื้อปลานะคะที่อยากให้ลองรับรองว่าสดแน่นอนเป็นเนื้อปลากระพงใหญ่ แล้วก็ลูกชิ้นปลาของเราเนี่ยที่เด็ดก็คือไม่เหม็นคาว รับรองกินแล้วติดใจแน่นอน แล้วก็ยังมีเมนูเกี๊ยวกุ้งนะคะที่อยากให้ลองอย่างที่บอกว่าซื้อกุ้งมาสดๆหมู หมักเองกุ้งเกี๊ยวกุ้งห่อเอง อยากให้มาลองกันค่ะ ช่องทางการติดต่อร้านนะคะ ก็คือจะมีเพจนะคะป้าจันก๋วยเตี๋ยวปลาใน Facebook นะคะ พิมพ์ได้เลยป้าจันก๋วยเตี๋ยวปลาก็จะขึ้นมานะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ สอบถามอะไรเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า แปด สอง ค่ะ